สวัสดีจ้า เม้ามอยกับป้ารองสุรินทร์เมืองช้างช้างใหญ่ผ้าไหมงามไผ่ขลาจ้า <laughs> มามากินข้าวนำกัน มื้อนี้เฮ็ดจับฉ่าย
ผู้บ่าวเจ้าอยู่บ้านใดผู้บ่าวเจ้ามาแต่ไส
จับฉ่ายแซ่ บแซ่บอืม
อันเจ้ามีแฟนแล้วไป
จังแม่นเกิดมารูปหล่อเพิ่นว่า
กะ เธอแล้วไป
นี่ได้จากสิขอ
สิมอมเลือดเลยได้บ่
ล้อคอขาสิแกแด เคยเล่นเฟซเล่นไลน์บ่เคยเห็นไผป่านนี้ บอกกับเจ้าหนึ่งทีหูคอยตีพอว่าแพ้แว่ ลากไปกินในน้ำซาบ่อีพ่ออีแม่ตายแท้ๆคันบ่ได้เป็นคนหัก สักงักงักสักงักงักมักคักคักสักอยู่งักงัก
สักงักงักสักงักงักมักเจ้าหลายสักอยู่งักงักแฟนไทยนอ
<laughs> เพลงแปลกๆเนาะเออ
เพิ่นหน้าเพิ่นแล้ว
เพลงแปลกๆเพลงแปลกๆไม่หยังดอกอืมอยากให้ม่วนนะ
เอาซะบ่เอาคักคักอยากกินตับเพิ่นสัก
คือว่ามื้อนี้ต้มจับฉ่ายให้กิน ก็เขาบอกว่าให้กินผักก็เลยหาผักมาเฮ็ด เอาเพลงลงกันจักหน่อย เอา เออ
มักเจ้าคักแท้นอ
คล้ายๆว่า
โดนใจ
มีอีหยังในตู้หมูไก่เนื้อที่มีอยู่ในตู้
เอาใจเจ้านักนัก
เอามาประยุกต์เฮ็ด
มาคู่อยากเอาเป็น
ในในตู้หนูสิมีเอ่อคล้ายๆว่ามีหมูมีหยังแบบที่เฮาซื้อมาเรื่อยๆอะนะ มันก็สิเป็นเป็นหมู ทอดแหน่หมูสามชั้นแหน่ไก่ทอดแหน่อิหยังจั่งซี้นะหนูก็มาประยุกต์ใส่ใส่ในหม้อต้มจับฉ่ายเรานี่แหละ มีวิธีเฮ็ดให้เบิ่งล่ะ มาอันนี้แต่หนูสิเน้นว่ากินผักนะ กินผักกินผักเด้อค่ะช่วงนี้เขาให้กินผักก็กิน เอา
แฟนไทยนอ
โอ้คำใหญ่แท้
หน้าเพิ่นแล้ว
เอา นี่
บ่เอาคักคักอยากกินตับ
อืม วิธีต้มจับฉ่ายบ่ให้เอียนน่ะ ใส่หมูใส่หยังลงไปอ่ะ ใส่กระเทียมลงไปผัด ผัดกระเทียมก็ ในกระเทียมน่ะก็สิมีบักพริกเนี่ยเอาบักพริกใส่เข้าไปนำตอนผัดกระเทียม แล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวเด้อ มันบ่เอียนวิธีเฮ็ดต้มต้มจับฉ่ายอ่ะ
เคยเล่นแฟน
ต้มจั่งใดก็ได้มีหลายสูตรแต่ว่าสูตรของหนูเนี่ย
กับเจ้า
หนูก็สิแฟนหนูอะเขาก็สิเอา บักพริกทุบลงไปนำแล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวนำ
อีแม่ตายแท้
กินผักหลายๆเด้อจ้ะช่วงนี้โควิดมันมา กินผักไว้เรื่อยๆมันก็สิมีภูมิภูมิคุ้มอืม ภูมิ ต้านทาน
เจ้าหลายสักอยู่งักงัก แย่นแท้นอลอคักคักเห็นหน้าเพิ่นแล้วสักงักงักเอาสดบอเอาคักคักอยากกินตับสักงักงา
อืม เว้าบ่เป็น อืม หวังดีแหละ แต่บอกว่าเป็น อ่ะหมูเห็นบ่ หมูก็มีผักก็มี แต่กินผักไว้ อืม
สักงักงักสักงักงักมักคักคักสักอยู่งักงัก
แซ่บ
สักงักงัก
แซ่บแห้ง มันขอไปนั่งฟังเพลงไปนั่งเดี๋ยวท่านเบื่อหนูเด้ออืม มีผักกะหล่ำมีผักคะน้ากวางตุ้ง มาแซ่บน้ำกัน เนี่ยมีบักพริกเห็นบ่ คะน้ากวางตุ้งบักพริก ยำโลด นี่จ้ะ อือหือ
ต้องแอบมองมองคนมีเมียถ้าโสดได้เสียจะขอเคลียร์ก่อนใคร
อืม ยำโลด
ขอพี่ไม่น่าจะมีเมียไว้ถ้าคิดจะมีเมียใหม่
เข้าไปฟังเพลงไปเนาะอืมคุยกันไป
มองคนคุ้นไกลก่อนนะ
กันยังว่าเม้ามอยกับป้ารอง
มองตอนเจ้าของก็ไม่มาทั้งหล่อเข้มเต็มตาตอนภรรยา
คันคิดนี่ยังบ่ออกอ่ะ
เท่แท้
ต้มจับฉ่ายเด้อจ้ะ
นึกถึงตัวเธอแอบมองเขาจนเมื่อใจวิวรักสิ้นแวว
ต้มจับฉ่ายได้กินผักหลายอย่าง เนี่ยได้กินกะหล่ำ ได้กินกวางตุ้งได้กินคะน้า
ดูเพราะน้องหนูเขามี
ได้กินใบขึ้นฉ่ายลดความดันได้
โดดเด่นดูดีเป็นสามีเขาซะแล้ว
คะน้าก็กินดีเลยอืม นุกอะจำ
หมดรถหวานให้เป็นน้ำตาลต้มแก้วมีเมียเสียแล้ว
ได้แน่บ่ได้แน่ เป็นประเภทผักที่ว่ามีประโยชน์นะนะ กินไว้โลดเด้อจ้ะอืม
แค่มองหมดความหมา
กินไว้กินไว้
ย ต้องแอบมองเพราะเจ้าของเขามีเป็นดอกไม้
สรุปอันเสียงคนเขาเสียงเพลงนี่มันดังกว่าเขาเนี่ยโอ้ยจะแม่นเนาะ ไผ่ขลาเนาะไผ่ขลาอืม
แค่เสียใจแค่เป็นชู้ทางใจเขาทำได้แค่มอง
ตามมัน อืม นุ่มนุ่มเปื่อย ผู้เฒ่าผู้แก่ กินดีเด้อจ้า กินยาหลายๆก็กินผักแม่เด้ออืม ป่นก็กินหยังก็กินแต่ว่า บางเทื่อเราก็ต้องมาต้มแบบเนี้ย มันได้กินผักหลายอย่าง อืม สูตรต้มจับฉ่ายอ่ะ มันบ่ตายโตดอก ถ้ามีหยังในตู้เย็นอ่ะ
ต้องแอบมองมองคนมี
เอามาใส่โลด หมูเนื้อไก่
ถ้าโสดได้สิ
สิเฮ็ดเต็มสูตรก็เฮ็ดได้เอากระดูกหมูมาผัดผัดผัดแล้วก็เอาผักลงไปปรุงเครื่อง อันนั้นก็เฮ็ดได้แต่ว่าสูตรนี้มันเป็นสูตรที่แบบว่า เหลียวเห็นอิหยังนำเฮือนนะมันไปซื้อของยากหลายได้อิหยังกะ
มองตอนเจ้าของไม่มา
เอามาเฮ็ดโลด เห็นผักมันมาเอามื้อนี้มีผักมีหมูมีหยังอยู่ในตู้เย็น เอาหมูมาทอดให้ลูกกิน เอาไก่มาทอดให้หลานกิน
ตัวเธอ
ห่วยมันคือหลายแท้นะก็เลยเอามาต้มจับฉ่ายกิน
วิว
ใส่บักพริกเข้าไป ใส่เครื่องเข้าไป ซีอิ๊วน้ำมันหอยหยังพวกเนี้ยใส่ไปโลดอืม
ดีเป็นสามีเขาซะแล้ว
อืม
หมดรสหวานไปเป็น
ตัวเสือบ่สูตรเนี่ย มันสิกินได้บ่เบื่อ มันบ่เลี่ยนบ่เอียน
ความหมาย
มันมีบักพริกนำ
เจ้าของเขามีเป็นดอกไม้ไร้สีมองเห็นและใจ
หัวไชเท้า
เสียดายแท้
อืม
ได้แค่เสียดายแอบ
แซ่บ แซ่บอีหลีเด้
ทางใจ
เรามักกินแบบเนี้ย กัน
มอง
ปรุงกับปรุงให้มันเข้มข้น เนี่ย มันหอมมันแซ่บมันนัวเนาะ มาแซ่บนำกัน <laughs> อืม อืม กะหล่ำปี เอา จำนี่เด้อ อืม เนาะ แล้วมื้อหลังก็จะมาเฮ็ดแบบอย่างอื่นให้กินให้เบิ่งอีก หนูมีอันสูตรวิธีเฮ็ด ให้เบิ่งอยู่ บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ <laughs>